รู้หรือไม่ ผักผลไม้ในตลาดทั่วไปมีสารพิษตกค้างมากมาย เกินครึ่งหรือร้อยละ ห้าสิบห้าจุดเก้า มีสารตกค้างจากยากำจัดศัตรูพืช และถึงร้อยละ สี่สิบหกจุดหก มีสารพิษเกินมาตรฐาน สารพิษเหล่านี้ส่งผลเสียต่อร่างกาย ทั้งปวดศีรษะ ตาพร่ามัว อาเจียน อ่อนแอ ภูมิคุ้มกันลดลง เป็นมะเร็ง และอาจเสียชีวิตได้ แต่ตลาดแห่งนี้ไม่เหมือนที่ใด เพราะเป็นตลาดผักปลอดสารพิษที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรมีส่วนร่วม
ตลาดเกษตรเนี่ยเริ่มต้นจากคณะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมีการเรียนการสอนนะครับเพราะว่าคณะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเรามีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเกษตร มันก็เลยจะมีของจากการเรียนการสอน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ เราก็เริ่มต้นจากการเอาวัตถุดิบพวกนี้นะครับมาจำหน่ายในราคาถูก หลังจากนั้นเนี่ยคนคนก็จะเข้ามาเยอะขึ้น อันนี้นะครับก็เป็นจุดที่คณะทรัพย์เนี่ยนะครับก็มองหากลุ่มเกษตรกรที่มีผลผลิตแล้วก็ผลผลิตที่มีคุณภาพ แล้วเราก็เริ่มที่จะประกาศใครที่มีของมีคุณภาพ และเป็นเกษตรกร แล้วต้องการมาจำหน่ายที่ตลาดเกษตร ก็เราก็ยินดีรับมา
จากตลาดเล็กๆ สร้างขึ้นเพื่อจำหน่ายวัตถุดิบที่เหลือจากการเรียนการสอน สู่ตลาดเกษตรที่มีเกษตรกรกว่า สามสิบ รายเข้าร่วม เพื่อขายสินค้าคุณภาพ ส่งตรงสู่ผู้บริโภค
ตลาดเกษตรมอแห่งนี้นะคะจะเป็นตลาดที่เน้นในการจำหน่ายสินค้านะคะที่มีคุณภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางที่เป็นผลผลิตทางการเกษตร หรือว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นอาหารว่างหรืออาหารคาว เพราะว่าสินค้าที่นี่ค่ะเราจะต้องสุ่มตรวจนะคะสารปนเปื้อนตามมาตรฐานของหลักสุขาภิบาลอาหารตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขนะคะทั้งหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราถึงจะอนุญาตให้จำหน่ายที่นี่ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นที่ที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือตลาดของเราจะมีการใช้ตะกร้านะคะผู้ที่มาใช้บริการที่นี่สามารถใช้ตะกร้าและเอาตะกร้านั้นกลับบ้านได้เวลามาครั้งต่อไปก็เอาตะกร้ากลับมาใช้ได้อีกนะคะ
ผมเป็นเกษตรกรอินทรีย์โดยปลูกผักโดยไม่ไม่ใช้สารเคมีเลยครับปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมทำปุ๋ยหมักเองทำจากปุ๋ยคอกเองครับ เมื่อก่อนนี้ผม มีมีปลูกผักแต่ผมไม่มีที่จำหน่ายครับททีนี้ผมมาเยี่ยมในตลาดเกษตรมอของเรานี่พอดีผม สมัครแล้วก็เข้าไปตรวจแปลงที่ที่ในแปลงนะครับก็เลยได้รับโอกาสนี้แล้วผมก็มาขายที่นี่ได้ประมาณห้าปีมาแล้วครับ
ผลดีก็คือว่าสินค้าเราไม่ผ่านแม่ค้าคนกลาง คือสินค้าเราจะถึงลูกค้าโดยตรง เพราะฉะนั้นสินค้าของเราคือจะได้ราคาที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานตามที่เราต้องการค่ะ
สำหรับเกษตรกรแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มีที่ขายที่มั่นคงทำให้เกษตรกรเนี่ยกลุ่มที่ไม่เคยเอาของออกมาขายในตลาดเลยเขาจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขารวมกลุ่มกันแล้วมาขายของที่ตลาดเกษตรเนี่ยเขาจะเห็นโอกาสของเขาเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
ของที่นี่แบบว่ามีคุณภาพและเจ้าเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็สนใจกับเรื่องอาหาร คนที่มาซื้อนี่หมายถึงว่าเรามั่นใจอ่ะมั่นใจกับว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาดูแลดีใช่ไหมว่าเอาผักอะไรมาขายก็ดูแลว่าปลอดสารพิษไหมเอาปลามาขายว่าแช่น้ำยาไหม
ก็มันสะอาดแล้วมันก็โล่งๆ ของขายอะไรก็มีให้เราเลือกหลายอย่าง ผักอะไรก็สดสดกว่าที่อื่น ทั้งปลาทั้งอะไร มีที่นี่มีพร้อม มาตรงนี้ดีที่สุดแล้วเนาะ
ทั้งหมดนี้เองจึงทำให้ตลาดเกษตรมอ เป็นตลาดที่ส่งผลดีให้ทั้งเกษตรกรและผู้บริโภค สร้างความสุขจากอาหารปลอดภัยให้เกิดขึ้นในทุกครัวเรือน